น่ารับประทานนะครับ อ่านี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับที่แบบเข้มข้นนะครับน่ารับประทานสุดๆ สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้นะครับบอกเลยว่าผมจะมีสูตรเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกสูตรเด็ดของผมเองนะครับบอกเลยอร่อยเข้มข้นมากๆนะครับท้ายคลิปนะครับผมคำนวณต้นทุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครดูจบนะครับก็สามารถนำไปเปิดร้านขายหรือทำก๋วยเตี๋ยวขายได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนประกอบของตัวน้ำซุปกันก่อนเลยนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นกระดูกเล้งนะครับ นะนี่อันนี้ผม ใช้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะนี่ล้างเอาเลือดออกพอสมควรนะครับแบบนี้นะครับนี่อ่าก็เลือกที่เขาติดตัวเนื้อนิดนึงนะครับเราสามารถเอาไว้ใช้รับประทานได้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวใบเตยนะครับใบเตยเนี่ยก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็มัดแบบนี้นะครับตัวถัดมานะครับจะเป็น ตัวกะหล่ำปีนะครับอันนี้ผมใช้ประมาณครึ่งหัวนะครับตัวนี้จะเพิ่มความหอมแล้วก็ความหวานนะครับถัดมานะครับจะเป็นตัวหัวไชเท้านะครับนี่ผมใช้ทั้งหมดหนึ่งหัว นะครับแล้วก็ ส่วนประกอบถัดมานะครับก็จะเป็นตัวหอมใหญ่นะครับอันนี้ผมใช้ประมาณสองหัวถัดมานะครับจะเป็นข่าแก่นะครับทุบๆแบบนี้นะครับล้างให้สะอาดเนาะใช้ประมาณสามแง่งนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับอันนี้ประมาณสิบรากนะครับแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นตัวตะไคร้อันนี้ก็เป็นตะไคร้ทุบนะครับใช้ประมาณหนึ่งต้นนะครับจากนั้นผมจะมาเตรียมเครื่องเทศนะครับอันนี้ก็ให้เตรียมผ้าขาวบางนะครับหนึ่งผืนนะให้มันขนาดพอดีกับตัว เอ่อเครื่องเทศของเรานะครับก็อันดับแรกผมใส่ ใบกระวานนะครับอบเชยนะครับโป๊ยกั๊กนะครับเม็ดผักชีนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ตัวเครื่อง สำหรับก๋วยเตี๋ยวนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับเขาจะขายเป็น ซองๆนะครับอันนี้ก็คือใส่ลงไปได้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะมีถุงแบบเครื่องเทศมาอีกทีนะครับเราก็ใส่ไปได้เลยแต่ว่าอันนี้ผมก็เอามาห่อผ้าขาวบางอีกทีนะครับแล้วก็ในห่อเขาจะมีเกากี้มาด้วยนะครับ ก็ใส่ไปด้วย ตัวเกากี้เนี่ยก็จะให้ความแบบเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับมันก็จะทำให้ตัว น้ำซุปเนี่ยมีความ อร่อยกลมกล่อมนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยกระเทียมไทยบุบนะครับอันนี้ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวสัดส่วนนะครับดูได้ท้ายคลิปอีกทีนะผมจะใส่ไว้ให้นะครับ แล้วก็ เครื่องก่อนหน้านี้นะครับที่เราใส่ไว้ก็คือที่เราเตรียมไว้นะครับจะมีข่าทุบนะครับรากผักชีแล้วก็ตัวตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้นะครับหอมมากๆนะครับเครื่องแน่นๆนะครับ เราก็ห่อนะครับ ก็มัดให้แน่นนะครับพยายามอย่าให้มี อะไรเนี่ยเล็ดลอดออกมาได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราใส่ลงไปในหม้อเนี่ยถ้าเรามัดไม่แน่นนะครับตัวเครื่องเทศมันจะแตกออกมานะครับทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยมันจะตักยากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะครับสำหรับตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับอ่าสองอันนี้นะครับก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับ ถัดมาก็จะเป็นน้ำปลานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเกลือนะครับใช้เป็นเกลือทะเลนะครับมันจะช่วย ในเรื่องของ ความกลมกล่อมนิดนึงนะครับ พริกไทยป่นนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับน้ำกระเทียมดองนะครับแล้วก็ตัวน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะครับซีอิ๊วดำหวานนะครับแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ อายิโนะโมะโต๊ะ พลัส นะครับเพราะว่า อายิโนะโมะโต๊ะ พลัส เนี่ยเป็นผงชูรสชนิดเข้มข้นสองเท่านะครับช่วยประหยัดต้นทุนนะครับเพราะว่าจะใช้น้อยลงกว่าผงชูรสปกติทั่วไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับช่วยให้อาหารเนี่ยอร่อยเข้มข้นสะใจได้อย่างที่บอกนะครับใช้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับผงชูรสปกติ อ่ะจากนั้นนะครับเรามาทำน้ำซุปเลยนะครับผมตั้งหม้อไว้เรียบร้อยนะครับผมใช้หม้อสิบสี่นิ้วนะครับนะอันนี้ก็ขนาดกำลังดีนะครับสำหรับการขายเนาะ อ่าน้ำเดือดเรียบร้อยนะครับใส่น้ำไว้ทั้งสองช่องนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวเล้งนะครับลงไปใน ส่วนของหม้อน้ำซุปนะครับ อ่านี่ใส่ลงไปเลยนะครับตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะ น้ำตัวนี้นะครับผมใช้ทั้งหมดสิบเจ็ดลิตรนะครับแต่ว่าตอนนี้ใส่ไปแค่ประมาณสิบลิตรนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมที่หลังได้นะครับเคล็ดลับของผมนะครับที่จะทำให้ตัวน้ำซุปเนี่ยไม่ต้องเคี่ยวนานนะครับก็คือใส่น้ำน้อยๆลงไปก่อนนะครับแล้วก็ ให้น้ำเขาเดือดเร็วที่สุดนะครับนะเพราะว่าเราจะได้ประหยัดแก๊สนั่นเองนะครับนะอ่ะใส่ใบเตยนะครับลงไปนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับตามด้วยถุงเครื่องเทศของเราเลยนะครับใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับบอกเลยว่ากลิ่นเครื่องเทศเนี่ยลอยขึ้นมาเลยจากนั้นนะครับใส่ หอมใหญ่นะครับแล้วก็ตัวกะหล่ำปีนะครับหัวไชเท้าของเรานะครับลงไปเลยนะครับจากนั้นนะครับผมจะใส่ตัวพริกไทยป่นนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยเกลือนะครับใส่ลงไปเลยนะครับน้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้นะครับมันจะมีความหอมนะใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ตัว ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มสีสันนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวช่วยสำคัญของผมนะครับอายิโนะโมะโต๊ะ พลัส เข้มข้นกว่าสะใจกว่านะครับเดี๋ยวผมใส่ลงไปเลยตัวนี้อย่าลืมนะครับใช้เพียงครึ่งเดียวของผงชูรสทั่วไปนะครับปกติผมจะใส่หนึ่งหม้อเนี่ยประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ผมใส่แค่เพียงช้อนโต๊ะเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าจากนั้นก็คนสักนิดนึงนะครับเพื่อเผื่อว่าน้ำตาลหรือเครื่องปรุงต่างๆเขานอนก้นนะครับก็ให้เขาละลายก่อนนะครับ นะอ่าเห็นไหม น้ำเขาเนี่ยจะมี สีสันขึ้นมานะครับแล้วผมบอกได้เลยว่ามีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจากนั้นนะครับผมจะปิดฝานะครับแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาเตรียมหมูนุ่มนะครับผมใช้ตัว สันนอกหมูนะครับซึ่งจะมีราคาถูกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้นุ่มนะครับเริ่มจากเราจะใส่ตัวอายิโนะโมะโต๊ะ พลัส ลงไปนะครับเป็นตัวช่วยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ขยำให้เข้ากันนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่ตัวเบกกิ้งโซดานะครับลงไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ ตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยครับจะช่วยให้หมูของเราเนี่ยนุ่มนะครับส่วนตัวที่ให้ความอร่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวอายิโนะโมะโต๊ะ พลัส ของเรานั่นเองนะครับ ขยำนะครับนวดให้มันเข้ากันนะจากนั้นก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นนะครับอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าหลังจากหมักหมูเสร็จนะครับตัว อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับนั่นก็คือตัวตับนะครับอันนี้ผมใช้ตับหมูนะครับนำมาหั่นแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ให้แห้งนะครับนี่แบบนี้ อ่ะพอน้ำเริ่มเดือดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้นะครับอันนี้เรียกว่าคั่วตับหมูนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นลงไปนะครับ เพื่อเอ่อทำให้มันเปื่อยนุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นใส่ตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเรานะครับนะอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ กลิ่นแบบหอมมากจริง กลิ่นตัวน้ำซุปของเรานะครับหอมมากเลยนะครับอ่าคั่วตับนะครับที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ อ่าน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดนะ ใส่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวเรา มาตักออกที่หลังนะครับ เราก็ปล่อยให้ตัวน้ำเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าพอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำการช้อนฟองนะครับนี่เดี๋ยวผมจะช้อนให้ดูนะครับฟองที่เขาลอยขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมกับคราบไขมันนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็คือตักทิ้งไปนะครับตักทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ ค่อยๆช้อนออกไปนะครับเนี่ย ช้อนข้างบนนะครับ แล้วก็ตักทิ้งไปนะครับ คอยช้อนออกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะ หมดนะครับเทคนิคนี้นะครับจะทำให้ตัวน้ำซุปของเราเนี่ยใสแล้วก็ไม่มันจนเกินไปเนาะ อ่าก็หลังจากเราช้อนฟองออกไปจนหมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยเคี่ยวน้ำซุปไว้นะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับอ่าแล้วก็มาดูส่วนประกอบถัดมานะครับก็จะเป็นพวกเส้นนะครับเส้นวันนี้เนี่ยผมเตรียมไว้หมดเลยนะครับเหมือนเปิดร้านขายเนาะก็จะมีตัวเส้นบะหมี่เหลืองนะครับ เส้นหมี่ขาวนะครับเส้นเล็กนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเส้นใหญ่นะครับเอ่อหากเพื่อนๆเปิดร้านนะครับอยากใช้เส้นอื่นๆนะครับก็สามารถเลือกเอาได้ตามความชอบเลยนะครับถัดมาจะเป็นตัวลูกชิ้นหมูนะครับอ่าแล้วก็ผักนะครับจะมีตัวผักบุ้งนะครับหั่นนะครับเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับนะแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นตัวถั่วงอกนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะขั้นตอนถัดมานะครับเราจะมาเตรียมตัวกระเทียมเจียวนะครับซึ่งเป็นกระเทียมเจียวสูตรกากหมูนะครับโดยจะใช้เป็นแบบน้ำมันหมูนะครับในการเจียวเลยนะครับผมจะใช้มันหมูแข็งนะครับนี่หั่นเป็นเต๋าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกระเทียมไทยนะครับจากนั้นผมตั้งกระทะนะครับแล้วก็ในนี้เนี่ยใส่น้ำลงไปประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ใส่มันหมูลงไปนะครับ เทคนิคนี้นะครับจะให้จะทำให้ตัวมันหมูของเรานะครับเจียวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำเขาจะแห้งเนาะ อ่าหลังจากเจียวจนตัวกากหมูของเรานะครับน้ำมันออกมาแบบนี้แล้วนะใส่ตัว เอ่อกระเทียมลงไปนะครับ กระเทียมไทยนะ แล้วก็เจียวนะครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้นะครับจะหอมมากๆนะครับเอาไปใส่ตัวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับค่อยๆเจียวไปนะครับจนกว่ากระเทียมเนี่ยจะเริ่มมีสีเหลืองนะครับ เอาให้มันแค่แบบพอสีเหลืองอ่อนๆพอนะครับไม่ต้องสีเหลืองเข้มนะ เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมของเราจะไหม้นะครับ อ่ะให้มันได้สีเหลืองนะครับประมาณนี้พอนะครับนะ อ่ะขั้นตอนต่อมานะครับก็จะมาทำตัวพริกผัดนะครับก็จะใส่ตัว อ่าน้ำมันพืชนะครับลงไปนะครับใส่พริกลงไปเลยนะครับแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับใช้พริกป่นธรรมดาทั่วไปนะครับ หรือใครสะดวกก็ใช้พริกขั่วแล้วก็ไปตำก็ได้ นะครับขั้นตอนนี้ต้องระวังไหม้ด้วยนะอ่าพออย่างนี้นะครับน้ำมันเริ่มพอร้อนนะครับ ปิดไฟเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพริกของเราจะไหม้นะครับอ่าแล้วก็ยกออกจากความร้อนทันทีนะครับเปลี่ยนภาชนะนะครับ อ่าถัดมานะครับเราจะมาเตรียมน้ำส้มพริกดองสูตรพริกกะเหรี่ยงนะครับอันนี้ผมจะใช้พริกกะเหรี่ยงนะครับตำกับกระเทียมนะครับพริกกะเหรี่ยงเนี่ยสองสูตรแล้วก็กระเทียมหนึ่งสูตรนะครับตำให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับแบบนี้อ่าแล้วก็คนแล้วก็พักทิ้งไว้นะครับถ้าใครจะใช้พรุ่งนี้ก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับอันนี้เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับนั่นก็คือเลือดหมูนะครับผมใช้เลือดหมูสดนะครับจากนั้นก็ นำมาผสมกับตัวกะทินะครับ ก็คือ เลือดหมูสดเนี่ยสองส่วนนะครับผสมกับกะทิหนึ่งส่วนนะครับผสมให้เข้ากันนะครับเทคนิคนี้นะครับจะทำให้ตัว เลือดหมูนะครับไม่จับกันเป็นก้อนนะครับเวลาเราไปใส่ในตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเรานะครับเดี๋ยวตัวเลือดเนี่ยเราจะแบ่งใส่ในหม้อด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะเอาไว้ใส่ตอนเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะเคล็ดลับสำคัญนะครับในการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับนั่นคือเลือดนะครับเลือดต้องสดนะครับผสมแล้วเนี่ยควรแช่อยู่ในตู้เย็นตลอดเวลานะครับเพื่อป้องกันกลิ่นคาวนะครับนะพักไว้ก่อนนะครับใครจะใส่ขวดใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ขวดไว้ก่อนได้เลยนะครับอ่ะก็หลังจากเราเคี่ยวนะครับใช้เวลาเนี่ยชั่วโมงครึ่ง บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้เนี่ยตัวคั่วตับของเรานะครับเปื่อยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นนะครับอ่ะระหว่างเคี่ยวนะครับอันนี้อย่างที่บอกนะครับน้ำเอ่อที่เราเหลือนะครับที่เรายังไม่ใส่ไปตอนแรกนะครับเติมไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่อ่ะเห็นไหม คั่วตับของเรานะครับ ตักขึ้นเลยนะครับพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหั่นนะครับนะ อ่าจากนั้นนะครับเราจะมาแบ่งเลือดนะครับที่เราผสมกะทิไว้นะครับส่วนหนึ่งนะ นะครับ แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ลงไปในหม้อนะครับให้ตัวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับมีความเข้มข้นขึ้นนะครับ แบ่งมาอย่างนี้ก่อนนะครับ ชอบเข้มข้นมากก็ใส่มากนะครับ ก็อันนี้นะครับเอาน้ำซุปนะครับ ใส่ลงไปในนี้ก่อนนะครับ เพื่อปรับความเข้มข้นนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆใส่ลงไปในหม้อนะครับน้ำต้องร้อนนะครับแต่ว่าไม่เดือดจัดนะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนเลยนะครับ ขึ้นมาทันทีอ่าอันนี้นะครับน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเรานะครับเข้มข้นขึ้นมาทันทีเลยอ่า กลิ่นหอมมากๆอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้นี่นะครับเห็นไหม นี่นะโหเข้มข้นน่าทานมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองชิม น้ำซุปนะครับที่เรา ทำไว้นะครับ โอ้ หอมมากนะครับ หอมหวานเข้มข้นมากอร่อย อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆสุดยอดเลยนะครับสูตรนี้นะ อ่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราไปประกอบร่างตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเรากันนะครับ อ่าจากนั้นนะครับองค์ประกอบทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผมจะใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับ อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะครับใส่ลูกชิ้นลงไปต้มได้เลยนะหรือว่าใครจะใส่แยกก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ยชอบแบบว่าลูกชิ้นนุ่มๆหน่อยนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับผมจะเริ่มจากการลวกผัก ผักก็ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับอย่างละหยิบมือเล็กๆนะครับผักบุ้งกับตัวถั่วงอกนะครับแบบนี้ ก็มาลวกเลยนะครับ ก็คือน้ำต้องค่อนข้างร้อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ชามนะครับพักไว้ก่อน อ่าจากนั้นวันนี้ผมจะใช้เส้นเล็กนะครับ ก็ประมาณ กำหนึ่งนะครับไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะครับเส้นนะ ก็ใส่ลงไปนะครับผมจะลวกเส้นกับตัวผักเนี่ยแยกกันเนาะ ใส่ลงไปลวกนะครับ เอาขึ้นมาผ่านความเย็นนิดนึงนะครับเส้นของเราเนี่ยก็จะหนึบขึ้นนะครับนุ่มขึ้น แบบนี้นะครับ จากนั้นเอามาใส่ในชามแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ใส่กระเทียมเจียวของเรานะครับคลุกไปที่เส้นเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยให้มันมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยเขาก็จะไม่เกาะกันเป็นก้อน อ่าขั้นตอนถัดมาผมจะลวกตัวหมูนุ่มนะครับกับตัว ตับหมูของเรานะครับ นี่ใส่ลงไปลวกพร้อมกันได้เลยแนะนำนะครับตัวนี้ก็คือ ลวกสดนะครับจะดีที่สุดนะครับ สำหรับตัวของสดนะครับให้ลวกในตัวน้ำก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกของเราได้เลยนะครับเพราะว่าตัวรสชาตินะครับจะได้เข้าเนื้อนะครับแล้วก็มีความอร่อยนั่นเองนะครับนะ เนี่ยอันนี้น้ำต้องร้อนตลอดนะครับอ่าก็ลวกให้พอสุกนะครับตักลูกชิ้นขึ้นมาด้วยนะ อันนี้ผมจะใส่เดี๋ยวผมจะไปเรียงให้ดูนะครับ อ่าเรียงหมูของเราลงไปนะครับกับตับ ใส่ลงไปเลยนะครับเห็นไหมดูความนุ่มของหมูนะครับ นี่นุ่มมากนะครับตับเติบของเรานะครับ ลูกชงลูกชิ้นนะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับใส่คั่วตับที่เราหั่นลงไปอันนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าคั่วตับเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับทำให้ต้นทุนของเราสูงเกินไปนะเน้นหมูเน้นตับเน้นลูกชิ้นนะครับประมาณนี้นะจากนั้นเรามาทำน้ำปรุงนะครับสูตรผมก็คือใส่ น้ำส้มนิดนึงนะครับน้ำส้มพริกกะเหรี่ยงของเรานะครับตามด้วยพริกนะครับถ้าลูกค้าไม่ชอบอันนี้เราก็ไม่ต้องใส่เนาะ ใส่ไปเลยนะครับตามด้วยผักชีฝรั่งซอยนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวกากหมูอีกนิดนึงนะครับใส่ลงไปแบบนี้ นะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้เราเตรียมเลือดสดนะครับมาใส่ในกระบวยแบบนี้นะครับ ประมาณนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับจากนั้นก็น้ำเดือดๆนะครับตักลงไปนะครับ ค่อยๆนะครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะได้น้ำตกข้นๆขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ นำมาใส่หม้อของเราแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็คนนะครับ อ่าจากนั้นมาราดลงในชามก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ แบบนี้เห็นไหมดู ความน่ารับประทานนะครับ อ่านี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับที่แบบเข้มข้นนะครับน่ารับประทานสุดๆ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับสูตรครัวบ้านสวนทวีนั่นเองต้องบอกเลยว่า เสร็จมาร้อนๆนะครับหอมมากดูเหงื่อเหงื่อแตกหมดเลยนะครับเพราะว่าทำอยู่ในครัวจริงๆนะครับอ่ะ อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันแบบมันน่ากินมากอ่ะถึงเวลาที่ผมจะแบบลองชิมแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองชิมสำหรับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกของเรากันนะครับนี่ก็หนึ่งชามนะครับนะขออนุญาตชิมเลยนะครับเสิร์ฟประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแบบเส้นเล็กนะครับน้ำเนี่ยเอ่อส่วนตัวชอบแบบว่าไม่ไม่ค่อยแบบเยอะมากนะครับเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับนะนี่ร้อนๆเลยอ่ะเดี๋ยวชิม น้ำก่อน นัว อร่อยที่สำคัญเข้มข้นมากนะครับ คือแบบเข้มข้นจริงๆนะครับ มีความแบบ เค็มหวานรสจัดเข้มข้นเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าเข้มข้นมากนะครับ เข้มข้นจริงนะครับกินโคตรตับด้วย อร่อยมาก อร่อยจริงนะครับจริงอร่อยมากคือแบบ รสชาติเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่า ผมใช้ตัวช่วยนะครับนั่นคือ อายิโนะโมะโต๊ะ พลัส นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับฝากกดติดตามเคล็ดลับการขายดีและกิจกรรมพิเศษจาก อายิโนะโมะโต๊ะ พลัส นะครับสำหรับพี่ๆร้านอาหารนะครับโดยที่เข้าไปที่ ไลน์ แอดนะครับ อายิโนะโมะโต๊ะ นะครับผู้ช่วยร้านอร่อยนะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณต้นทุนต่างๆให้นะครับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับก็นำมาทำตามได้เลยนะครับแล้วก็อายิโนะโมะโต๊ะ พลัส นะครับนอกจากใส่ตัวก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกได้แล้วนะครับยังสามารถใส่เมนูอาหารต่างๆได้อีกมากมายนะครับโดยเฉพาะเมนูแบบอาหารอีสานเนี่ยช่วยเพิ่มความเข้มข้นอร่อยกลมกล่อมให้กับได้ทุกเมนูเลยนะครับนะอย่าลืมไป ลองซื้อมาใช้ดูนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีมากจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณต้นทุนนะครับ ซึ่งผมจะคำนวณแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็น ส่วนของน้ำซุปหนึ่งหม้อนะครับ ก็ต้นทุนนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งหม้อนะครับ อันนี้ก็จะใช้ทำขายได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชามเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าแบบจะใส่น้ำซุปมากน้ำซุปน้อยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบองค์ประกอบแล้วนะครับ ที่จะมีพวกแบบหมูนุ่มมีเส้นมีตัวผักต่างๆ หรือว่าผักโรยหน้า แล้วก็สูตรนี้หรือว่าการคำนวณต้นทุนนี้นะครับ ผมคิดรวมเครื่องปรุงที่ผม เอ่อใช้ปรุงในน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ก่อนที่จะเสิร์ฟนะ หลักๆนะครับเหมือนเดิมนะ ผมใช้การ เอ่อคำนวณจากการที่ผมซื้อของ สำหรับหนึ่งสูตรนะครับ แทนค่าลงไปใน เอ่อโปรแกรมเลยนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ต้นทุนหนึ่งที่นะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับนะ ตัวนี้เนี่ยผมจะคิด Q Factor อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะกว่าปกตินะครับ ก็คือเผื่อค่าแก๊สค่านู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ เอ่อทั้งหมดนี้นะครับที่ผมคำนวณต้นทุนนะ ยังไม่รวม เอ่อค่าแรงค่าเช่าที่ต่างๆนะครับ หรือว่าค่าอื่นๆที่อาจจะต้องใส่เพิ่มเข้าไปเองที่จะเปลี่ยนแปลงตาม เอ่อพื้นที่นั้นๆของของเพื่อนๆเองนะครับนะ ส่วนราคาขายนะครับ ผมจะตั้งราคาขายอยู่ที่ เอ่อ หกสิบ บาทถึง หกสิบห้า บาท แต่ว่าเราก็ให้เนื้อสัตว์ต่างๆ หรือว่าผักหรือว่าตัวเส้นเนี่ย เอ่อ สมเหตุสมผลให้กับลูกค้านะครับนะ